ไมล์น้อยผ่อนสบายมาพร้อมกับออปชั่นแน่น ๆ เลยนะคะ กับ Mazda 2 1.3S Leather ปี 2021 ใครมองหารถไว้ใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาร่วงหายจากป้ายแดงไปเกือบ 50%นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ได้เป็นสีแดงเดิมโรงงานด้วยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง 389,000 บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,700 เท่านั้นนะ เงินเดือน 14,000 ขึ้นไปออกคนเดียวได้เลยนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆไปใช้งานกันเลย คุ้มค่าคุ้มราคาห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ด้วยนะคะ เรทดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.29%เท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาห้ามพลาดเลยนะลูกค้าใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคันนี้สภาพสวยๆเลยรถมือเดียวเท่านั้นเลขไมล์อยู่แค่ 50,000 กว่าโลนะคะ แถมออปชั่นเขาให้มาแบบครบๆแน่น ๆ เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนป้ายทะเบียนนี้เลย 6 ขอไข่งองู 5020 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว โคมไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวโคมใสๆสวยๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมโคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ทางร้านมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำมาตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ มีใบเซอร์ออกการันตีให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ แล้วก็ Mazda เนี่ยบอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างเขาดีนะ ลูกค้าขับนุ่มๆนั่งสบายเนี่ยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวล้อเนี่ยค่ะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานด้วยน็อต4รูโลโก้ตรงกลางยางนะคะคันนี้เป็นยางขอบ 15 นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ บอดี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงานนะ สภาพสวยมาก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมือจับประตูสีด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ได้กุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณมาให้กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าคุมโทนสีดำไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ สภาพสวยให้ออปชั่นมาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ มีปุ่ม i-stop นะคะมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ระบบการลื่นไถลมีมาให้ครบเลย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มาพร้อมกับ Cruise Control Paddle Shift มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ไมล์อยู่ประมาณ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ ของเราการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไมล์นี่ 58,000 โลนะคะคันนี้ แล้วก็ได้จอทัชสกรีนนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสัมผัสตรงหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าเรา แผงควบคุมเนี่ยพวกปุ่ม control เนี่ยเขาจะอยู่ตรงด้านข้างคอนโซลด้านข้างนะคะนี่ด้านข้างคนขับเลยนะคะ ลูกค้าเบรกมือนะคะ เป็นคันโยกแบบนี้นะเกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคอนโซลด้านในเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ 389,000 บาทได้รถปี 21 นะคะ สภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยลูกค้าค่ะป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ 649,000 บาทนะ ราคาล่วงหายไปประมาณเกือบ 300,000 นะคะ ยังไงก็คุ้มใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 เท่านั้นนะคะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์หรือว่าคราบสกปรกเลอะเทอะเลยนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะสำหรับเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ โครงสร้างเดิมๆสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีแดงเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้ามีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสปอร์ตเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนนะลูกค้าบอดี้เดิมทั้งคันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด เครื่อง 1.3 Skyactiv G นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็คันนี้เป็นเครื่องเบนซินล้วนนะคะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะ ลูกค้าอึดถึกทนใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะ บอดี้ด้านท้ายเดิมๆนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ 4 จุด กล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า แล้วก็กระจกด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับตัว กระจกไร้ฝ้านะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างเลย พับเบาะได้ด้วยนะคะ ด้านหลังพับเบาะได้นะ ลูกค้าดึงคันโยกตรงด้านหลังนี้แล้วก็ดันพับเบาะได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องมาพับจากข้างหลังนี้นะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆเลย บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ คานด้านในเดิมๆ ตรงๆเลยนะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยซีลอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะ อันนี้คือบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างคันนี้นะคะ บอดี้ด้านล่างคันนี้นะนี่จะได้เป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะ บอดี้เดิมๆ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยไฟท้ายเดิมโรงงาน โลโก้มาด้ามีเห็นชัดเจนแต่เข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์เนี่ยได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะคะสำหรับตัว Mazda ช่วงล่างเขาดีนะ ขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างเลยนะคะ รุ่นนี้นะ ภายในของรถไม่มีรอยช้ำหรือว่า รอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่มีช้ำเลยนะ ออปชั่นก็ให้มาแบบครบๆเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวน็อตซอกประตูหนึ่งฝั่งเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยใครสนใจห้ามพลาดนะคันนี้กระจกเดิมทุกบานโลโก้ Mazda มีติดให้เห็นชัดเจนบอดี้เดิมทั้งคันนะคะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน ราคาค่าตัว 389,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 นะคะ กับตัว Mazda 2 1.3S Leather ปี 2021 ไมล์ 59,000 โล ออปชั่นให้มาแบบครบๆ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา รีบติดต่อกันเข้ามาด่วนๆได้เลยนะ 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์ค่ะ